สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Anime Dimension นะครับ สิ่งที่วันนี้ที่พี่จะมาบอกก็คือ มีการอัปเดตมานะครับก็คือ โค้ดนะ โค้ดใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ จะเป็นแนวเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ แล้วก็ไปต่อสู้ลงดันนะ แนวแบบเก็บเวลแล้วก็หาของ drop แบบนี้นะ แบบนี้ครับ ก็จะมี เกรดนะ เกรดก็จะเป็น Legendary นะ มันก็จะมี Common Uncommon Rare Legendary อะไรเงี้ยครับ ไปเรื่อย แล้วก็ การสุ่มอะครับ มันก็จะมีการสุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราอัปเกรดไปเนี่ย ทุกๆ 10 ถึง 5 เวล ก็คืออันแรกเนี่ยจะปลดล็อกตอน 10 เวล 10 ก็คือเราอัปเกรดเนี่ยจนถึงเวล 10 ปุ๊บ มันก็จะปลดล็อก perk อันแรกมาให้นะครับ ก็ถ้าใครแบบว่าอัพไปเรื่อยๆเวล10เวล15 ก็จะได้ perk 2เวล20เวลอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทีละ5เวลเนาะ ก็จะได้ perk ก็คือถ้าถามพี่ว่า perk อันไหนมันดีที่สุดใช่ไหมพี่ก็จะตอบเลยว่าcrit damage นะ crit damage ก็คือ crit damage กับ attack ก็คือจะแรงมากนะ แล้วก็เป็น crit chance crit chance นี่คือแบบโอกาสการตีติด crit นะครับ ก็ตัวนี้พี่ยังอัพไม่ตันเลยเนาะ ถ้าอัพตันแล้วก็จะมี stat บอกนะครับว่าเนี่ยดูตรง character ของเราเนี่ยเลื่อนลงมา นี่ status เราก็จะมีบอกว่าattack เราเท่าไหร่ crit chance เราเท่าไหร่ crit damage เราเท่าไหร่ หรือ XP เพิ่มเท่าไหร่ gold เพิ่มเท่าไหร่ หรือ heal regen ก็ heal regen นี่คืออัตราการเพิ่มเลือดนะครับ ก็แล้วก็จะมีตัวให้เลือกหลากหลายเลยเนาะ เข้ามาปุ๊บจะมีให้ประมาณสัก 1 ตัวอยู่มั้งครับ แล้วก็เล่นด่านแรกไปเนี่ย ด่านแรกก็จะมีคือไททันนะครับ Titan Dimension ก็ Easy ก็จะเลเวล1 Hard ก็จะเลเวล6แล้วก็ Nightmare ก็จะเลเวล11 นะครับ ก็ถ้ากด Hardcore ด้วยเนี่ย ก็จะได้ของก็ เลือดเนี่ย จะมีแค่ ชีวิตเดียว คือถ้าตายแล้วก็จบเลย ของที่ drop ก็จะมีบอกนะครับ reward ของรางวัลก็จะเป็น Monster Titan นะครับ Monstrous Titan นะครับ ก็จะเป็น Legend นะระดับ Legend อันนี้ก็เป็นธรรมดา โอเค ก็ไล่ลำดับขึ้นมาครับว่าสีขาวก็เป็นธรรมดา แล้วก็มาเป็น Uncommon มี Common Uncommon แล้วก็ Rare แล้วก็ Epic แล้วก็ Legend นะครับ ตอนนี้ก็ พี่เล่นมาถึงจนเวล 40 แล้วเนาะ 40 ก็เล่นด่านนี้นะครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับด่านนี้ก็คือตอนนี้มันยังตันแค่ 26 อยู่นะ ก็พี่ก็เล่นยัน 40 เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกรอกโค้ดได้เลยนะครับนี่ครับ โค้ดนี้ก็มันจะหมดอีก 9 นาทีนะ แล้วก็อีก1 day โค้ดจะมีวันหมดอายุนะครับ ถ้าเรากรอกแล้วเนี่ยจะได้พวก drop rate EXP หรือว่า Gold นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็มีCustom นะครับ Custom นี่ก็คือเป็นพวกอวตารที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอวตารที่สวมใส่อะครับ ไม่ได้เป็นแบบ character จริงๆ มันคือ เหมือนกับเราซื้อ skin นะครับ ได้ skin มา แต่ว่าอันนี้เป็นแจกรายวันนะ ตอนนี้ก็มีตัวละครให้ซื้อก็มีหลากหลายเลยนะครับ ก็ที่แนะนำก็คือ 4 ตัวบนนะ 1,600 4 ตัวบนนี่คือดีหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็ มีคลิปหลายๆ คลิปที่ ยูทูบเบอร์เขาทำกันนะ เราก็ไปหาดูได้หรือว่าเราจะลองเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ tester ก็ได้นะ นี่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 ตัวนี้เห็นไหม เนี่ย character testing place เดี๋ยวพี่วิ่งไปให้ดูนะนี่ข้างบนเนี่ย เราสามารถไปทดลองตัวที่เราอยากเล่นได้เลยนะ ตัวไหนก็ได้ข้างบนนี้ เนี่ย แล้วก็ Time Challenge เนี่ยจะเป็น quest ให้ทำต่อวันนะ ว่าถ้าเราเข้าเกมมาแล้วเราได้ทำ quest เราก็จะได้เพชรเพิ่มนะ Time Challenge ก็คืออยู่หนึ่งใน quest นี้นะ ก็คือว่าเขาจะให้เคลียร์เนี่ยครับ ให้สกอร์มากกว่า 200 ขึ้นไปนะ เราถึงจะได้ 30 เพชร แล้วก็มีfree gem กับ gold ด้วยนะครับ แบบ AFK แล้วก็ได้ครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะลงให้ดูนะครับว่ามิรุมุ ริมุรุ จะ โซโล่ได้ไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ solo Nightmare 26ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเกมนี้คร่าวๆแล้วนะครับ ก็เกิดมาถึงก็ จะมีมอนอย่างนี้นะ ให้แนะนำให้ลากมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการที่แบบเราจะไม่เสีย skill ฟรีเนาะ เนี่ย อันนี้คือท่า 1 กับท่า 3 นะครับ แล้วก็ท่า 2 โอเค แต่แนะนำให้ปรับ skill check ก่อนนะครับ ตอนเข้ามาแต่พี่ลืมปรับไง ก็ไม่เป็นไร เนี่ยครับถ้าเป็นตัวริมูรุนะ ก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าพอลากมาเสร็จปุ๊บก็ulti ตรงนี้เลย ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็จะเก็บหมดเลยทีเดียว ไปต่อครับ ไปต่อ เราจะทำเวลาเท่าไหร่กันเนาะเดี๋ยวพี่จะทำเวลาอย่างเร็วเลยนะครับว่า เร็วสุดจะได้เท่าไหร่เนาะ อันนี้คือถ้า Nightmare ถ้าตายคือชีวิตเดียวเลยนะครับแบบตายแล้วก็ไม่เกิดเลย แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็จะเกิดอยู่ เราก็ต้อง save เลือดเราดีๆนะครับ ถ้าเน้นเรื่องสายเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเน้นเรื่องสาย damage ก็ต้องแลกกับเลือดมานะ สิ่งที่เราจะได้คือได้เลือดน้อย แนะนำให้หลบดีกว่านะครับ ถ้าใครเลือดน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่า มันยากพอสมควรเลยนะ ถ้าไม่ได้เวลเยอะแล้วก็ไม่ได้มีของดีๆใส่ครับ มันก็จะยากพอสมควรเลยนะ เรามาถึงบอสแล้วนะครับผม ชื่อยากาสะ <laughs> หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์แล้วนะ พอเข้าใจได้ ลิขสิทธิ์อนิเมะแรงมากเลย ถ้าเกมนี้ในอนาคตนี่มีระบบเทรดพี่อาจจะแจกของแบบว่าเป็นตัวเป็นการ์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครดูแล้วก็ฝากติดตามเพจแล้วก็กดติดตามYouTube ไว้ด้วยนะครับเผื่อเป็นการ มารับของแบบเป็นคนที่โชคดีอะไรเงี้ย ในกิจกรรม เนี่ยแหละครับคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากนะน่าจะ จบแล้วก็ ทำเวลาได้เท่านี้แล้วก็ damage แล้วเขาก็จะมีบอกว่า rank นะว่าเราทำได้ rank อะไร แล้วก็จะมีให้เลือกเล่นต่อหรือจะออกนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่างนะครับหากใครสนใจก็ กดเข้าร่วมกันได้นะ ก็ไปเก็บเวลกันมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่อาจจะแบบพาแบกดันอะไรเงี้ยพาแบกดันใหม่ๆที่เข้ามา ก็คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ